แรงแค้นวิญญาณอาฆาตครับ เรื่องนี้เป็น เรื่องราวของเด็ก3คนครับ แต่จริงๆจะเริ่มต้นที่2คนต้น เขา ได้ไปกับผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนของเขาครับ เขาได้ไปล่าท้าผีแฟนของเขาชื่อแพร ครับ เขาไปล่าท้าผีในบ้านแห่งหนึ่ง แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากไปหรอกเพราะเขากลัวอย่างนี้คือว่ามันแบบ มันไม่ใช่ ทางของเขาครับที่จะไปล่าท้าผีอะไรอย่างนี้ แต่แฟนเขาชอบเรื่องแบบนี้มาก แต่ก็เกิดอุบัติเหตุกันครับ ก็คือเขาทั้งสองอ่ะ ติดอยู่ในบ้านหลังนั้น ครับ แบบเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงเลย ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะออกไปได้ แล้วเหมือนทีนี้ เขาทั้งสองอ่ะได้โดนคำสาปอ่ะ เข้า ควบคุมครับ แต่ก็คำสาปอ่ะมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะ ซึ่ง มันไม่ส่งผลต่อผู้หญิงเลย แต่ว่ามือทั้งสองข้างของเขาอ่ะ ไม่ใช่สิ เป็นมือคนละข้างกัน ก็คือ ของต้นจะเป็นข้างซ้าย ของแพรจะเป็นข้างขวา มีเกล็ด หรือว่า พูดยังไงดี เหมือนเป็นเนื้องอกออกมาตรงมือครับ ก็คือ มันเหมือนเขาไปติดคำสาปอะไรมาสักอย่างจากในบ้านหลังนั้นน่ะ พอหลังจากนั้นแบบ ต้นน่ะ หวาดระแวงโลกภายนอกไม่อยากไปเจอไม่อยากทำอะไรเลยครับ ก็คือกลัวว่าเขาจะกลายไปเป็นตัวประหลาดของ คน สังคมภายนอกอะครับ แล้วทีนี้ก็จะมีแพรที่จะฉุดดึงเขากลับมาเข้าสังคมได้เหมือนเดิมครับ ก็คือ ทำให้ต้นน่ะแบบมีใจว่าอยากจะทำนู่นนี่ต่อทำให้เขามีสปิริตในการ ทำงานมากขึ้นนะครับ แต่ว่าทีนี้เมื่อมันกำลังเป็นไปได้ด้วยดี อันนี้ผมยังไม่พูดถึงคำสาปนะครับ ก็คือ หลังจากที่เขาไปได้งานใหม่ก็คือการสอน พิเศษของเด็กคนนึง แต่เด็กคนนั้นน่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องของแพรชื่อเอิง ซึ่งเอิงอ่ะ น้องเขามีจิตสัมผัสแรงกล้ามาก คือเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กับทั้งสอง แล้วพอทีนี้ ตัวต้นน่ะไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้แบบไม่อยากเข้ากลับไปยุ่งอีก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เขาฝังใจ แต่ว่า เอิงอ่ะเขา ชวนแพรและต้นไป ล่าท้าผีกันครับ ซึ่งต้นปฏิเสธเสียงแข็งมากเลยนะครับว่าเขาไม่อยากไปเขากลัวมากแต่ว่าเนื่องด้วยแพรเขา อยากจะทำให้ แพรภูมิใจว่าเขาสามารถผ่านเรื่องราวพวกนี้มาได้เขาก็เลย ต้องไปกับน้องเอิงครับ ซึ่ง ที่ที่เขาไปล่าท้าผีคือวัดร้างแห่งหนึ่ง เป็น วัดที่ไม่มี พระอยู่อีกแล้วครับแต่ว่าจะมีรูปปั้นพระร้างรูปปั้นพระเก่าแก่อะไรพวกนี้เต็มไปหมด ซึ่ง เอิงสัมผัสได้ว่ามันมี วิญญาณหลายดวงหลาย สิบเลยครับว่ามันเป็น วิญญาณผีตายโหงที่อยู่ที่นั่น แล้ว คำสาปของทั้งสองคนน่ะทั้งแพรและต้นน่ะมันเหมือนออกอาการนะครับทำให้เขาแบบปวดมือมาก ไอตอนทริปนั้นน่ะ ก็เลยไปสำรวจได้ไม่ถึงไหนก็เลยต้องกลับมาที่บ้านของ ยายต้นครับเพื่อ ชำระล้างให้คำสาปมัน เบาบางขึ้นยายต้นนี่เป็นร่างทรงคนหนึ่งที่จะช่วย ต้นกับแพรชำระล้าง ว่าให้บรรเทาอาการเบาลงอะไรอย่างนี้ แต่พอทีเนี้ย น้องเอิงอ่ะเขา อยากไปคนเดียว ก็คือถ้าทั้งสองคนไม่ไปด้วยเขาก็จะไปคนเดียวว่า เขาต้องการสิ่งสิ่งหนึ่งที่วัดร้างแห่งนั้นครับ แล้วทีนี้ หลังจากที่น้องเอิงออกไปอ่ะประมาณ1 ชั่วโมง น้องยังไม่กลับมาเลยครับ ซึ่ง ทั้งต้นและแพรเป็นห่วงน้องมากๆก็เลย รีบ ตรงดิ่งไปที่วัดร้างแห่งนั้นแต่พอไปถึงอ่ะ น้องเอิงอ่ะเหมือนโดน เถาวัลย์พันรัดขาอยู่ ที่ต้นไม้ในวัดนะครับ ซึ่ง ต้นและแพรได้ไปช่วยทันแล้วก็น้องเอิงอ่ะ ได้ชี้ไปที่หน้าประตูวัดนั้น แล้วจริงๆตอนแรกอ่ะทั้งสองคนไม่เห็นหรอกนะครับ แต่ว่าหลังจากที่น้องชี้ไปแล้วน้องก็พูดบางอย่างออกมา ก็คือว่า มันอยู่ตรงนั้นพี่ลองดูสิ แต่คนที่เห็นน่ะจะเป็นต้นแค่คนเดียวแพรเขาไม่มีเซนส์เรื่องนี้เลยครับว่าจะเป็นยังไงถึงเขาจะโดนคำสาปก็ตาม ก็คือพอต้นได้เห็นปุ๊บต้นก็ต้องรีบพาน้องกลับออกมาจาก ที่วัดแห่งนั้นแต่ด้วยความมันเป็นวัดร้างอ่ะมันก็เลยมีซอกซอยที่เขาไม่รู้กลายเป็นว่าเขาวิ่งวนกลับมาที่เดิมกัน แล้วทีนี้เหมือน น้องเอิงอ่ะ ก็เรียนรู้วิธีไสยศาสตร์อะไรพวกนี้ก็ทำพิธีเป็นก็เลย ปลูก อะไรอ่ะ เขาเรียกว่า เหมือน ใส่มนต์ใส่ของไว้ในอุปกรณ์ของตัวเองอะครับแล้วเขาก็ไปทำลาย หัวพระพุทธรูปที่อยู่ตรงวัดนั้นน่ะ ออกมา ซึ่งไอหัวพระพุทธรูปเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปแล้วครับ เพราะว่าผีตายโหงที่มันมาอยู่กันรวมกันเยอะๆเนี่ยทำให้แรง ของ บุญของอะไรของที่พระจะทำได้อะมันเสื่อมสภาพหมดฤทธิ์ไปหมดแล้วทำให้ ไอ้พระนั้นน่ะคือวิญญาณแค้นที่สิงสถิตอยู่ ซึ่ง เรื่องเนี่ยน้องเอิญมาบอกที่หลังว่าที่ทำลายไปอ่ะไม่ใช่พระแต่เป็นวิญญาณแค้นวิญญาณหนึ่ง ที่อยู่ในพระพุทธรูป แล้วหลังจากทำลายเสร็จอ่ะ เขาก็ได้เห็นวิญญาณแค้นนั้นอ่ะออกมาเป็นตัวเป็นตนซึ่ง มันเป็นเหมือน ฤาษีใส่จีวรมีหนวดเขาเฟิ้มซึ่งทำหน้าตาโกรธแค้นมากว่าทำไมน้องเอิงถึงทำอย่างนี้แล้วก็ต้นและแพรก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าต้นเห็นอยู่คนเดียวแต่แพรก็ยังแพนิคอยู่เพราะว่าไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลยว่าเกิดเรื่องอะไรบ้าง ต้นก็เลยรีบพาน้องเอิงกลับบ้านทันที ซึ่งน้องเอิงอ่ะได้เก็บชิ้นส่วน ของพระพุทธรูปที่พังมาด้วย หลังจากออกจากวัดร้างอ่ะเขาขี่รถยนต์กันใช่ไหมครับไม่ใช่เขาขี่รถยนต์กันถูกแล้ว ก็คือพอออกมาแล้วอ่ะ น้องเอิงมองกลับไปข้างหลัง เห็นไอ้ฤาษีที่เป็นวิญญาณแค้นออกมามองอยู่หน้าวัด ทำให้ น้อง ฉุกคิดว่า สิ่งที่ทำไปอ่ะ มันดีแล้วหรือเปล่า แต่ว่า เพราะว่าที่น้องเห็นน่ะฤาษีมันไม่สามารถออกมาจากบริเวณวัดได้แต่น้องพา ชิ้นส่วนที่เคยเป็นของมันกลับมา มันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ครับ อันนี้ เขาก็พอถึงบ้านก็เลยเล่าให้ต้นฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ต้นถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปคนเดียวทำไม ไม่กลัวอะไรอย่างนี้หรอ น้องก็ไม่ได้พูดอะไร ก็ กลับเข้าห้องของตัวเองแต่จังหวะ ที่ ต้นจะกลับบ้านแล้วนะครับ ได้เหลือบไปมองเห็นภายในห้องของเอิงอ่ะ เหมือนมีกลุ่มก้อนพลังงานอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นครับ ซึ่ง พอต้นได้มองอ่ะต้นแบบขนลุกผวารู้สึกตัวสั่นแบบ เหมือนมันเป็นแรงกดดันของอะไรสักอย่างที่น่ากลัวครับ แล้วทีนี้เขาได้ไปถาม แพรซึ่ง อาศัยอยู่บ้านเดียวกับเอิงถามว่าไอ้ในห้องของน้องอ่ะมันมีอะไรมัน คืออะไร รู้บ้างไหมว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง แพรตอบมาคำเดียวว่าคำว่าเป็นคอลเลกชันตุ๊กตาของน้องเอิง แล้วไอ้จุดเนี่ยทำให้ ต้นสงสัยมากว่า ไอ้คอลเลกชันตุ๊กตาเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับแรงกดดันนั้น ทีนี้ต้นก็เลยถือวิสาสะ ไปแอบดูแพร ไปแอบดูเอิงที่ห้องครับ พอ ส่องดูได้รู้ว่า ในห้องนั้นอ่ะมันมีเหมือนวิญญาณอาฆาตเต็มไปหมดเลยครับเหมือนมันสิงอยู่ในตุ๊กตาที่เอิงสะสมไว้ แล้ว ต้นได้มองที่เอิงทำไปว่าตอนนี้เอิงกำลังทำอะไรอยู่สิ่งที่เอิงทำก็คือเอา ชิ้นส่วนของ ไอ้พระพุทธรูป ที่วัดร้างนั้นน่ะเอามาใส่ตุ๊กตาพร้อมกับ ตัดเล็บตัวเองใส่ลงไป เหมือนว่าเป็นการผนึกไอ้ตุ๊กตานี้ไอ้วิญญาณนี้ใส่ตุ๊กตาของตัวเองครับ ครับแล้วหลังจากนั้นน่ะ เหมือนว่า วิญญาณแค้นตัวอื่นน่ะก็แบบส่งเสียงร้องมันเป็น สิ่งที่ต้น มองเห็นแล้วทำให้ต้นรู้สึกผวามากเลยครับว่าแบบทำไม น้องเอิงถึงทำอย่างนี้ ทำไมถึงมีวิญญาณอะไรอย่างนี้อยู่ได้ หลังจากนั้นไม่นานประมาณ 2-3 วัน น้องเอิงก็ชวนไปล่าท้าผีอีก ซึ่ง เหมือนต้นจะรู้จุดประสงค์ของน้องเอิงแล้วว่า จะไปล่าทำไม ต้นก็เลยขอปฏิเสธไป แต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นน่ะต้นเขาได้กลับบ้านคนเดียวแล้วก็ ไปเจอ กับเหตุการณ์บางอย่าง ก็คือ มีรถชนกันที่สี่แยกครับ ไอ้สี่แยกเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยแต่ครั้งเนี่ยมันต่างออกไปก็คือ รถที่ชนน่ะ เป็นรถที่ชนน้องเอิงครับ ซึ่งต้นตกใจมากเลยครับว่าทำไม เกิดอะไรขึ้นทำไมน้องเอิงนี้ก็เลย รีบโทรเรียกรถพยาบาลมาช่วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมน้องเอิงจะเป็นอะไรไหม กลายเป็นว่าหลังน้องเอิงเรียกรถพยาบาลเสร็จอะ หลังต้นเรียกรถพยาบาลให้น้องเอิงเสร็จอะ รถพยาบาลมาถึงแต่น้องเอิงก็กลับมาลุกขึ้นยืนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่ว่า ตุ๊กตาที่น้องพกมาด้วยอ่ะ หัวมันขาดไปเลยครับหัวแบบเหมือนโดนเป่าไปเลย ซึ่ง อันเนี้ยคนที่เห็นเหตุการณ์ก็จะคิดว่า อาจจะโดนรถชนจนตุ๊กตามันหัวขาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้หัวตุ๊กตาเนี่ยมัน มีเลือดออกมาจากข้างใน ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเลือดของน้องเอิงไหมหรืออะไร จนกระทั่งต้นได้เข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาอยู่ตรงสี่แยกนี้แล้วทำไมถึงโดนรถชน น้องเอิงก็บอกว่ามันมีวิญญาณตัวหนึ่งดื้อกับน้อง ก็เลย บังคับให้รถน่ะ มันเบนมาหาน้องเพื่อชน รถเพื่อ ชนน้องครับ แต่ว่าที่น้องไม่เป็นไรอ่ะเพราะเหมือนน้องทำคุณไสยใส่ตุ๊กตาที่น้องผนึกไว้ก็คือ ที่ตายไปอ่ะไม่ใช่น้องแต่เป็น ตัวตายตัวแทนของน้องที่อยู่ในตุ๊กตาก็คือ วิญญาณร้ายครับ วิญญาณแค้นอีกตนหนึ่ง ครับ แล้วพอหลังจากนั้น น้องเอิงก็ได้เอาวิญญาณแค้นที่อยู่ในตุ๊กตาเนี่ยกลับใส่ห้องตัวเอง แล้ว ต้นถามว่าแล้วจะเอามันกลับมาอีกทำไม น้องเอิงบอกว่าเอาให้พวก ที่อยู่ข้างในกัดกินมัน เพื่อให้วิญญาณนั้นมันแข็งแกร่งขึ้น เพราะน้องต้องการจะตามหา วิญญาณของแม่ตัวเองที่ โดนวิญญาณร้ายตัวหนึ่งเอาไปครับ